เบิ่งกระเป๋าเพิ่นน่ะ ขาดไปแหละเฮาแนมเบิ่งน่ะเฮาเห็นว่าอันคือเป็นตามีราคาแท้เห็นเพิ่นพายมามันเข้ากับชุด มันเข้ากับสินเนาะน้องเนาะเข้ากับสินเข้ากับเสื้อแล้วก็ว่าเป็นแต่ราคาแพงแท้เฮาถามเพิ่นเท่าใดก็ราคาอันนี้นะ
140,000
140,000ก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะ ประมาณ200 230ประมาณนี้แหละ230 220มันนั่นสามารถเอามาแกงกินได้บ่
ได้แกงใส่ปลา
มันบ่ขมบ่หยังบ่
หึ
มันเป็นกล้วยหยัง
กล้วยบ้าน
กล้วยบ้านบ้านๆนี่ เขาบ่ได้ฉีดยามันบ่
บ่
ก็กินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย
เอามาแกงใส่ปลาดุก
มาเถอะนะหามาเฮาสิไปเอาอยู่แถวจัก2-3หัวอยู่
เอามา ลวกจำแจ่ว
ลวกจำแจ่วก็ได้
นี่
มันปลอดสารพิษ 100% เนาะน้องเนาะ
ไม่ได้ใส่เพื่อเลย
สามารถถามอันน้องท้องได้น้องท้องน้ำร้อนแล้วก็สิลวกผักครับเมียสิลวกผักกาดดอกแล้วก็ สิกินข้าวครับกินข้าวกับปลาทู ทอดปลาทูเนาะ สุดยอดเลย บรรยากาศ หนาวๆครับอากาศหนาวๆเลย ลูกน้องนะครับห้องนี่นะ ขี้ดื้อเป็นขี้ดื้อได้นี่ตัวขาวๆดำๆนี่ หิวข้าวครับถ้ากินข้าวแห้งหิวข้าวแห้ง ลวกผัก พาเพิ่นมาฮอด ห้างโรบินสันแหละ เข้าน่าสิเข้าเป็นเครือที่3ที่4แล้วมั้ง แม่นบ่วะน่ะ โรบินสันนี่มายางหลายเทื่อเลยเนาะ
อืม
ยางแต่หม่องอื่นยางแต่กรุงเทพ แม่นบ่
บอนเกี่ยวกับบริษัท
ยางอยู่ไสยางอยู่อุดร
เซเว่น เอออยู่ดอน
ยางอยู่อุดรเนาะเทื่อหนึงเนาะ
แม่
ไปยางกับตาแสบครับเพิ่นไปแวะเล่นกับหมู่เพิ่นแหละเพิ่นไปเยี่ยมตาแสบเลย เสือนี่ลงทเวลบอกพี่จะให้ใครก็ได้นะอาจารย์เอ๊ะ พอดี <laughs> ลูกชาย ครับพากันไปเที่ยวกันครับทุกคน พาเพิ่นไปเบิ่งหนังกะ พ่อได้เป็นแนวทางเทื่อหน้าเพิ่นมา ถ้าเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นก็ให้เพิ่นพาลูกพาเต้าเพิ่นมาเบิ่งเนาะทุกคน แม่นชั้น2พาสาวลาวดูหนังโรงเป็นครั้งแรก นั่นบ่น้องหลาคือของใช่วะ ฮะคือของแท้ แม่เฒ่าอายมาแต่แรกกันเราขึ้นมาเป็นนะเฮาจูงแขนขึ้นเป็นยังบ่อยากขึ้น
ย่าน
เราย้าน เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรกันเด้อทุกคน กล้องเฮาสิกระพริบแหน่นิดนึงเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า เฮาบ่ได้ตั้งค่าแสงใหม่เนาะเฮาขี้คร้านเนาะ ปกติเข้ามาจังซี่เฮาสิได้ตั้งค่าแสงใหม่ แต่ว่าอันนี้เฮาคร้านเฮาก็เลยถ่ายแบบนี้เลย ถ่ายบรรยากาศที่ว่าพาน้องมาย่างเล่นย่างหัวเนาะ ให้เพิ่นมาเบิ่งแนวทางว่าถ้าอันผู้บ่าวเพิ่นมามีผู้บ่าวมีผู้แพ้วพอได้เข้ามามันเลาะ ซื้อหันซื้อนี่ให้เพิ่นเนาะ เฮาก็พอได้แต่ซื้อข้าวให้น้องกิน แม่นบ่ล่ะ <laughs> ซ้ำนี่แหละครับโรบินสันบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละ ย่างไปเบิดแต่เขาเอิ้นย่างไปตั้งไกลกลับมามาสะดุดกับอันนี้ อันนี้เขาเฮ็ดหยังเพิ่นว่า <coughs> ก็คือ
เอาเหรียญหยอดลง บ่
100ก็คือสมมุติว่า เฮาหมุนได้ มันสิได้ก็คือได้ก็ตุ๊กตาแบบนี้ ตุ๊กตาแบบนี้ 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 แต่ กะบ่แน่ใจว่าตัวสิได้สีหยังได้โตแบบใดหั้นนะเนาะ ยังมีอยู่ได้นี่แม่นนี่เห็นบ่นี่ จักสิได้สีหยังจักสิได้โตหยังอันนี้ก็100คือกันอันนี้ก็ได้ใช่ปะ อาจสิได้ ตบ โอ้ <laughs> โห ชินจังครับชินจังของแท้ อันนี้นั่นเท่าไรอันนี้นะ อันนี้นะสิบ่แพงอันนี้นะ อันนี้นะสิ20 บาท 30 บาท
30 บาท
เออ อยากลองหมุนเบิ่งบ่ ฮะ
บ่บ่
บ่อยากลองหมุนเบิ่งบ่ เบิ่งเบิ่งกระเป๋าเพิ่นน่ะ <laughs> ขาดไปเลยเฮาแนมเบิ่งน่ะเฮาเห็นว่าอันคือเป็นตามีราคาแท้เห็นเพิ่นพายมามันเข้ากับชุด มันเข้ากับสินเนาะน้องเนาะเข้ากับสินเข้ากับเสื้อแล้วก็ว่าเป็นแต่ราคาแพงที่เฮาถามเพิ่นเท่าใดก็ราคาอันนี้นะ
140,000
140,000ก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะ ประมาณ200 230ประมาณนี้แหละ230 220นี่แหละบรรยากาศโรงหนังครับทุกคน เข้าทุ่มหนึ่งพอดี เชื่อแรก ลองเบิ่งครับเชื่อแรกพาเพิ่นมาเบิ่งหนัง จักสิเป็นจังไดแหละ จักสิมักคือบ่มักย้านบ่มักพู้นแหล้วหลายกว่า คนมักเบิ่งแต่โทรทัศน์
เบิ่งหนังหยัง
ฮะ หนังไทย ว่าสิชวนเบิ่งหนังฝรั่งก็ย้านโตบ่มัก ว่าสิชวนเบิ่งหนังเกาหลีก็ย้านโตบ่มัก
เด็กเกาหลี
ฮะ
สุภาพ
พาเพิ่นมาก่อนเวลาน้อยหนึ่งเพราะว่า กะสิพามื้อเฮือนกะสิได้เฮ็ดต้มกอกแกงกอกแกงไก่ก็มันสิได้มาช้านะครับก็เลยพาเพิ่นมาก่อนเวลา เบิ่งหนังพาเพิ่นมาเข้าห้องน้ำ <laughs> เป็นจังไดหนาวบ่ บ่หนาวธรรมดาโอเคไปน้องไป นี่ครับพาเพิ่นมาเข้าห้องน้ำครับทุกคน บรรยากาศ มืดแน่จักหน่อยมืดแน่จักหน่อย ให้เพิ่นนำทีมนะครับ เพิ่นสิจำทางได้อยู่บ่ ทางนี้ก็เป็นหนังผีทางนี้ก็ได้ โอ้มืดมืดครับมืดมืดตอนนี้เขาเจ้าปิดไฟ ส่วนหนึ่งแหละอยู่ในโรงหนังครับกำลังจะพากันออกไปเบิ่งหนังต่อ ไปเลยโรงที่3อ้าวจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ โรงภาพยนตร์ที่3เนี่ยทุกคน เขาเบิ่งหนังก่อนครับทุกคนเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะ ดึงออกมา ไป กะ3 ทุ่ม 3 ทุ่มเป๊ะเลยบ่ 9 โมงยังบ่หรือว่า3 ทุ่มเลย
9 โมง
9 โมงเป๊ะเลยครับทุกคน3 ทุ่ม โรงหนังเลิกกับผู้ดีทยอยกัน กลับแหละ กะเทื่อหน้าถ้าเพิ่นขามมาถ้าเอาลูกมานำ สิพามาเบิ่งหนังการ์ตูนเด้อน้องหลาเด้อ ให้เด็กหน่อยเบิ่งหนังการ์ตูน ไปละครับกลับละครับ พักกันมื้อแล้วบัดนี้ งงบ่งงเตะงงแม่นบ่ งงว่าเป็นหยังคือออกมานี่ แม่นบ่ห่างมันปิด เขาก็สิให้เฮาลงทางนี้ ไปเฮาก็ไปหารถเฮาบัดนี้ เมื่อกินข้าวผีมาพี่ อยู่ไสว่าซั่น <laughs> เทื่อหน้านะเอารถมาจอดที่นี่เทื่อหน้านะอาจจะมาเบิ่งหนังดึกๆนะขี้คร้านย่างไปพูด เบิ่งครับ โรงหนังเบิดโรงมีจักคนเฮ้ย
หก
<laughs> โรงหนังเบิดโรงมีอยู่6คน เมาโรงเบิ่งเลย บ่ ตัวหูอยู่บ่ว่าเฮาเบิ่งจักบาทน่ะ มันมาช่วงนี้นะ มาช่วงนี้นะช่วงหนังมันใกล้ออกโรงแล้ว คนละเท่าไหร่วะคนละ40 บาทมั้ง40 บาทได้น้องละ
แพงอยู่
ฮะ
ตัวแพงอยู่
40 บาท เมื่อแหละบัดนี้ครับทุกคนครับ มาแต่เบิ่งหนังครับหิวข้าวพากันเฮ็ดแนวกินเลยเฮียเฮาทอดปลาทูสู่กิน ตอนแรกเฮาว่าสิมาเฮ็ดกินมันบ่ทันครับว่าสิ
แม่โทรถามว่ากินข้าวแล้วบ่ต้มไก่ค่ะ
บ่นะบ่ทันได้กินเลยก็สิมากินกับเพื่อนนี่
มีไผรับ
พากันเฮ็ดกับข้าวครับ พากันทอดปลาทูกิน ผักเด้เพิ่นสิเฮ็ดให้กิน ลวกบ่
ลวก
ลวกผักกินกับแจ่วแจ่วมะกอก หิวข้าวแฮง
เสือสิตัว
ได้แล้วว่ามะกอกนะ
ได้แหละ ไม่ยังเดียว
ครับทอดปลาทู
ติดเจียวไปใส่
หืม
ที่หน้ามันเก็บอันนี้มาไว้
เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว
นี่เด้
เก็บไปตู
ไปตู้มาไว้
ว่าสิให้แกงไก่มื้ออื่นจะแกงมื้ออื่นแกงไก่เนาะน้องเนาะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
บ่เลยสิเมื่อยแต่เช้า
ฮะ
อย่าเมื่อยแต่เช้า
เมื่อแต่เช้าก็ต้องไปซื้อของด่านเปิดติ แกงไก่กินหมายถึงว่าตอนเช้าแกงแต่เช้าเนาะบ่แม่นแกงเที่ยง5 โมง6 โมงคือเก่า บอกไป แต่สิเมื่อจักโมงมื้ออื่นเอาขอถามแต่แนว
มา7 โมง
7 โมง ห้างมันบ่ทันเปิดจะสิเฮ็ดจั่งใด
ไปซื้อของ
เพิ่นสิซื้อสี
ถ้าเปิดแต่
มันเปิด 8 โมงครึ่ง สีทาเรือนน่ะ สีก็จักได้ เมื่อก็จากเมื่อเช้า เมื่อเช้ามันก็เมื่อได้แต่6 โมงพู้นแหล้วมันสิยากหยัง เอ้าอีหลีด่านเขาเปิด6 โมง
อ๋อ
นี่ครับ เนี่ยกำลังทอดปลาไปกิน กลับมาจากเบิ่งหนังหิวข้าวทุกคน แล้วทอดปลาทูเฮาก็สิลวกผักเนาะเมียสิลวกผักสิกิน นี่ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนี่ เห็นบ่นี่ กับแจ่วมะกอกเนาะนี่ ปลาทูตัวบิ๊กๆเลย ปลาทูตัวบักใหญ่ ไปเบิ่งหนังน่ะ เบิดโรงหนังมีคนอยู่6 คน นางใกล้ๆกับเฮานะผู้หญิง2 คนเนาะ
อืม
เขาก็ได้เขาก็ว่ามาเซาโรงหนังเบิ่ง6 คนว่าซั่น สุดยอดอหลีครับทุกคนป้าแมวก็สิขึ้นกินปลาทูเฮานั่นน่ะเบิ่งกันเด้อข้างหน้าเอ้ย ครับ กำลังถ่าให้น้ำมันร้อน น้ำร้อนแล้วก็สิลวกผักครับเมียสิลวกผักกาดดอกแล้วก็สิกินข้าวครับกินข้าวกับปลาทู ทอดปลาทูเนาะ
แล้วแต่บ่กินได้บัดนี้ห่อแล้วบัดนี้
สุดยอดเลย บรรยากาศ หนาวๆครับอากาศหนาวๆเลย ลูกน้องนะครับห้องนี่นะ ขี้ดื้อเป็นขี้ดื้อได้นี่ตัวขาวๆดำๆนี่ หิวข้าวครับถ้ากินข้าวแห้งหิวข้าวแห้ง ลวกผัก ปีบ่มีบ่เคย
บ่ปีหน้านี้มันบ่มีอยู่แล้ว
แม่นซะบ่ ปีอยู่บ้านน่ะอ้ายถามแหน่ ปีกล้วยที่เพิ่นปลูกขายน่ะปีมันนั่นสามารถเอามาแกงกินได้บ่
ได้แกงใส่ปลา
มันบ่ขมบ่หยังบ่
หึ
มันเป็นกล้วยหยัง
กล้วยบ้าน
กล้วยบ้านบ้านๆนี่ เขาบ่ได้ฉีดยามันบ่
บ่
ก็กินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย
เอามาแกงใส่ปลาดุก
มาเถอะหนาหามาเฮาสิไปเอาอยู่แถวจัก 2-3 หัวอยู่
เอามา ลวกจำแจ่ว
ลวกจ้ำแจ่วก็ได้
นี่
มันปลอดสารพิษ 100% เนาะน้องเนาะ
ไม่ได้ใส่เพื่อเลย
สามารถถามอันน้องทองได้น้องทอง กล้วยโตได้ฉีดยาได้ใส่ยาอยู่บ่บ่ได้ใส่มันว่า อัน ฉีดแต่โคลิดอนมันซั่นห้วยวะ บ่ไปแต่ตกใจแท้ซั่นดอก
มาซ่านไม่ได้ใส่อย่างเลยนะ
ธรรมชาติเลยบ่น้อง
แม่น ปลูกแล้วก็ ให้มันใหญ่ขึ้นมาเองมันออกมาเองแล้วก็
ก็คือ กล้วยพันธุ์กล้วยน่ะส่วนมากน่ะเขาเจ้าปลูกน่ะคือ แยกออกจากต้นมันมาปลูกบ่หรือว่ามันมีของมันมาเลย
แยกออกมันมีน้อยน้อยก็มาไปก้นน้อยน้อยมันแล้วก็ เอาหากมันออกตัดแล้วก็เอาไปลงขุม
ก็ไปลงปลูกเลย
แม่น
มันติดง่ายอยู่เนาะ
แม่นแม่น
เด้อไปเด้อ
ถ้าลวกผักอยู่ครับกำลังนั่งพากันกำลังร่มกับน้องอยู่ว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นนั่นปลูกกล้วยได้ฉีดยาพ่นยาบ่บ่ได้ฉีดบ่ได้พ่นเนาะ
บ่เคย อืม
กล้วยขายกับเดี๋ยวนี้ก็เป็นราคาแน่เนาะโลนึงก็หลายพันเด้
แม่นเป็นราคา
เพราะว่ามันลงกล้วยขึ้น
ไปไหน
คลิปนี้ก็สิลงคลิปสั้นๆให้ทุกคนเบิ่งครับเป็นคลิปไปเบิ่งหนังกับเพิ่นแล้วก็ มาฮอดก็พากันมากินข้าวอยู่เฮือนเนาะเมียก็ทอดปลาทูสู่กินครับนี่ กับตำแจ่วมะกอกแล้วก็มีแจ่วตำเว้นนี่แจ่วกินตำกินกับต้มปลาเนาะน้องหลานเนาะ ตอนแรกนะเฮาน่ะชวนเมียไปนำแต่เมียเฮามาบ่ทันนะก็เลยว่าเพิ่นว่าไปกับน้องโลด2คนว่าซั่นก็เลยพาน้องไปเบิ่ง โรงหนังเบิดโรงนะ คน6คนผู้หญิง3 ผู้ชาย3ไปนั่งเฝ้ากันอยู่โรงหนัง
หนังค่ะ
โอ้ยอันเนี้ยเอ้ยมานั่งเผาคักแท้เด้ห้องกากๆแท้เด้
มันจะกินปลาทูเอาหัวมันให้มัน
โอ้ยเออเอาสิเอาหัวปลาทูให้ อยากกินอยากกิน
มันบ่กินปลาที่เมื่อวานมันเน่ามันอันนั้น
นะ
แบบนี้ป่ะ
เมียว่าจะกินเออนี่แหละ เอาไปให้น้องมาเอาไปให้คุณน้องมา เอาตัวไปให้มันก็ไปอะไรเลยนะ
ซีนเนี่ย
กินหัวแต่หัวมันน่ะ
มานะ
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องละ พี่ นี่เอามาใส่นี่มันกัน นี่
นี่
แม่นี่แหละ หมอกินของมันแล้วนะเห็นบ่ ไปเฮ้ามันให้มันเปิดไว้ให้นี่แหละให้มันอันนั้นให้ มันย่านบักเท่ามาตี พูดล้างมืออยู่ข้างนอก นั่นครับลวกผัก พอดีเลยกินข้าวน้ำกัน3คน
จะสุกบ่สุก
มะเขือเขามีอยู่บ่เฮ้ย
นี่อยู่
เขาจะเอามะเขือในตู้เขาจะเอามาหยำกินกับแจ่ว ไปข้าวเนาะกินข้าวกินน้ำกัน หายังมาเนี่ย
มะเขือ
เออมะเขือมีในตู้
เออดีนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้นั่นแหละโอ้อย่างคักครับน้องหามะเขือยำเปาะเปาะ กินกับแจ่ว
ล่างบ่ได้มีล่าง
ล่างอะไรบ่ม่อน
ล้างเรียบร้อย
โอ้มีแต่กินเนาะมีแต่กินล่างเรียบร้อย กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อกินข้าวยามดึกยามดื่น เมียเฮากับบ่ทันกินคือกัน เอ้านั่งสิ เอาสินั่งสิ มีผักมีหยังนำ มื้อนี้ถือว่ากินแบบง่ายๆเนาะน้องเนาะเพราะว่ามันดึกเนาะ
อืม
มันดึกก็กินกันแบบง่ายๆครับกินปลาทูกินหยังไป ตอนแรกว่าสิแกงไก่เมียซื้อไก่มาว่าสิแกงไก่แต่ว่า เฮาไปสวนไร่ผาทองน่ะ มันบ่ทันครับกลับมา ถ้ามันมาแกงไก่กินก็คือสิบ่ได้เบิ่งหนังเสียดายเงินจองตั๋วไว้แล้ว ตั้ง700เอ้ยบ่แม่นตั้ง70กว่าบาท2คน กินข้าวครับทุกคนครับกินข้าวสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเฮากะ หิวคือกันนะเฮากะสิลงมือคือกัน เอานั่งทำไม จำโลดไม่เพว่าดอกอย่าพาอยากจำมาซั่น นี่ครับ กะซ้ำนี่แหละกับข้าวเลี้ยงน้องมันก็บ่มีหยังหลายดอก กะปลาทูก็บ่ได้ให้กินเบิดได้บอกคนว่าให้กินครึ่งนึงเด้ออีกครึ่งนึงจงไว้เฮาสิไว้แจ่วกินมื้ออื่นว่ะ
แซ่บ
กับผักนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากเขาไปเบิ่งหนังเบิ่งในก็พากันมานั่งกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนครับ ตอนแรกว่าสิแกง ไก่เนาะน้องหล่ะแกงไก่ใส่ หน่อไม้ส้มแต่ว่า เวลาบ่ทันครับเพราะว่าหนังเขาเปิดทุ่มนึงก็เลย พาน้อง
อยากมันตายกินแกง
มากินข้าว อยู่เฮือนรอบดึก เมียทอดปลาทูสู่กินกับ ผักแล้วก็มะเขือครับทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วบัดนี้ อาบน้ำนอนก่อนบัดนี้
จอบแกงไก่ว่าตั้งหัวได้นะ
บ่ไหว ไผก็จอบกินแกงไก่ บ่ได้กินมื้ออื่นพุ่นแหละแกงไก่ตอนเช้า
เออฮ้อนคอยอันนั้น ก็เก็บผักเลยได้ฮ้อนเก็บไม่ได้ว่ะ โตก็บ่ติดว่ะ